ขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมทั้งพระธรรม และพระสุปปันโนสงฆ์ วันนี้ ตรงกับวันเสาร์ ที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2568 การปฏิบัติ การภาวนา การเจริญสติ การอบรม ปัญญา การปฏิบัติ เกี่ยวกับสมาธิ ในปัจจุบัน โดยเฉพาะชาวยุโรป อเมริกัน ให้ความสำคัญมาก เพราะเห็นว่าการปฏิบัติ ตามแนวทางของพระพุทธศาสนานั้น มีประโยชน์ ต่อการดำรงชีวิต แม้นบ้านเมือง จะมีความเจริญก้าวหน้า เจริญจน สามารถไปถึง ดวงจันทร์ เรียกว่าเจริญมาก แต่ในขณะเดียวกัน มนุษย์ ก็มีความทุกข์มาก ยังมี การแข่งแย่ง การเอารัดเอาเปรียบ ชีวิตไม่มีความสุข นานาประการ จึงมี การหันมาศึกษาเรียนรู้ หลักคำสอน วิธีการปฏิบัติทางพระพุทธศาสนา มีการนำเอาหลักคำสอน เช่นหลักของการทำสมาธิ ไปทำการศึกษา ค้นคว้า ทำการวิจัย ซึ่งสามารถวัดผล วัดค่าของการปฏิบัติ ออกมาในเชิงวิทยาศาสตร์ได้ มีการศึกษาค้นคว้าวิจัย การทำสมาธิ การหายใจเข้า การหายใจออก การควบคุมลมหายใจ ดูลมหายใจ การเอาสติ จดจ่ออยู่กับการบริกรรม จดจ่ออยู่กับการหายใจ ในระยะเวลานานๆ ช่วยให้ สมอง ช่วยให้เลือด ต่างๆเหล่านี้ หรืออวัยวะส่วนอื่นๆ มี การเปลี่ยนแปลง เช่นในระบบความจำ ของสมอง มีการเพิ่ม เนื้อที่มากขึ้น เมื่อ เป็นอย่างนั้นก็หมายความว่า จะช่วยให้ ความจำ การนึกคิด หรือการตัดสินใจบางสิ่งบางประการ ดีขึ้น ความจำดีขึ้น การพิจารณาการตัดสินใจอะไรต่างๆมีความถูกต้องแม่นยำมากขึ้น มีความรู้ความเข้าใจ อะไรต่างๆดีขึ้น ก็ส่งผลให้คุณภาพชีวิตของผู้ปฏิบัติ ดีขึ้นตามไปด้วย ฉะนั้นการ ฝึกสมาธิด้วยวิธีการต่างๆ เราฝึกอานาปานสติ ฝึก ลมหายใจ เข้าออก จากที่เราไม่เคยให้ความสำคัญ บางวันยังไม่รู้ เรื่องการหายใจเข้าหายใจออก ปล่อยเป็นไปตามธรรมชาติ ต่อมาเราฝึก เช่นฝึกดูลมหายใจ ดูลมหายใจเข้า ดูลมหายใจออก มีจังหวะมีระยะ แตกต่างกันไป หายใจ สั้นบ้างยาวบ้าง หายใจ แผ่วเบาบ้าง รุนแรงบ้าง สิ่งเหล่านี้มันเป็นอยู่ในระบบการหายใจของเรา เราลมหายใจมาเป็นอุปกรณ์ในการฝึก เราได้เรียนรู้ ปรากฏการณ์ หรือประสบการณ์จาก พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่าน ได้ศึกษาค้นคว้าและได้ปฏิบัติ ก่อนหน้าเรา ท่านนำสิ่งดังกล่าว นำประสบการณ์ มาแนะนำ ให้เราท่านทั้งหลาย ได้มีการปฏิบัติง่ายขึ้น เช่นในวันนี้ ท่านที่จะเรียนสมาธิ ตาม หลักสูตร ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อวิริยังสริทโร ก็จะมีการเรียนการสอน จากสิ่งที่ท่านได้ปฏิบัติ จนออกมา เกิดผล ซึ่งในวันนี้ จะมีการเรียนในเรื่องของ เช่นความ กระวนกระวาย ความหงุดหงิด อาการกิริยาที่ปรากฏ ทางร่างกาย เช่นความเจ็บ นั่งมันมีความเจ็บปวด ส่วนนั้นส่วนนี้ มันมีอาการคัน ตรงนั้นตรงนี้ของร่างกาย อันเป็นส่วนภายนอก การดูอารมณ์ เช่นความหงุดหงิด จะเป็นอย่างไร อันนี้มันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ในชีวิต ทุกชีวิต น้อยคน หรืออาจจะไม่มี ที่ไม่เคยมีปรากฏการณ์ดังกล่าว อาการ ความหงุดหงิดเป็นอย่างไร มันเกิดขึ้นอย่างไร หงุดหงิดเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องนั้น เพราะความ ไม่เข้าใจ หรือ การไม่ปล่อยวางอารมณ์ ที่เข้ามาทางหูทางตา จมูกลิ้นกายใจนะ ซึ่ง เราเรียกว่า อายตนะภายในภายนอกนะ มัน เกิดการ สัมผัสกัน ตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้นริมรส กายถูกต้องสัมผัส ใจรู้ธรรมารมณ์ รู้เรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้น ซึ่งมันก็เกิดปฏิกิริยา ทั้งดีทั้งไม่ดี และไม่มีสติ ควบคุม ดูสิ่งที่ เข้ามากระทบกัน ซึ่งเรียกว่าผัสสะ เราก็จะไม่เข้าใจ มันมีสิ่งที่น่ายินดีบ้าง สิ่งที่ไม่น่ายินดีบ้าง สิ่งที่น่ายินดีไม่มีสติควบคุม ก็ทำให้เราหลงไปกับสิ่งหรือความยินดีนั้นๆ หรือสิ่งที่ไม่น่ายินดีก็เช่นเดียวกัน ถ้ามีการสัมผัสกันแล้ว ก็เกิดความหงุดหงิด เพราะไม่ได้ดั่งใจ ความรำคาญ อะไรต่างๆนานา มันจะเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ฉะนั้น สมาธิที่เราฝึกนี้ เราสามารถนำไปใช้พิจารณาปรากฏการณ์ดังกล่าวเหล่านั้นที่เกิดขึ้น ทั้งส่วนที่น่าพอใจ ทั้งส่วนที่ไม่น่าพอใจนะ มันมีเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา เกิดขึ้นที่ใจของเรานี่แหละ ให้เราพิจารณาดู ถ้าหาก เราเข้าใจแล้ว ก็หา เข้าใจว่าอารมณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้น แล้ว ถ้าปล่อยไว้อาจจะส่งผลที่ไม่ดีเกิดขึ้นได้ จึงต้องมีวิธีการแก้ไข ด้วยวิธีการต่างๆ ด้วยการทำความเข้าใจ พร้อมกับการฝึกฝน หรือให้เกิดการผ่อนคลาย ในสิ่งที่เข้ามา เช่นการที่เราดูลมหายใจเข้าออกเนี่ยก็เป็นวิธีการหนึ่ง คือ ทำให้ มันเกิดปรากฏการณ์ ให้จิตมันมีความสงบลง อยู่กับลมหายใจนะ ด้วยการบริกรรมภาวนาที่เราฝึกกันอยู่ ฉะนั้น ท่านที่ ลงไปศึกษาวิธีการ ในหลักสูตรครูสมาธิเนี่ย ท่านตั้งใจฟัง สิ่งที่ครูบาอาจารย์ ซึ่งเอาคำสอนของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยมาอธิบายนะ เอาจิตจดจ่อ หูตาดูหูฟัง ก็จะเกิดสมาธิและเกิดความเข้าใจ ย่อมจะเป็นประโยชน์ การ ลงไปฟัง ขอให้ทุกท่านรักษาเวลา รักษาเวลา เพราะว่าเราเป็นแบบอย่าง ให้กับญาติโยม เราต้องรักษาเวลา เช่นบรรยาย 9 โมงเช้า หรือเวลาเที่ยงครึ่งหรือบ่ายโมงเนี่ย เราก็จะ ควรจะลงไปถึง ก่อนเวลา สักเล็กน้อย อาจจะ 5 นาที 3 นาที ก็เป็นการให้เกียรติ กับสถานที่ ให้เกียรติกับผู้บรรยาย ให้ความเคารพใน ตนเองเนี่ยอันนี้ก็ฝากท่าน ให้เคารพเวลา ให้ความสำคัญกับเวลาดังกล่าว ก็จะเป็นสิ่งที่ดี ก็ขอฝากไว้